สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับยังอยู่กับผมเช่นเคยครับแล้วก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงของเอามาเล่านะครับเป็น EP 2 แล้วนะครับผมเรื่องที่จะเอามาเล่าวันนี้นะครับมาจากแฟนเพจเช่นกันนะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นเคสของการต่อตู้ consumer unit ครับร่วมกับเจ้าตัว SPD-R หรือที่เรารู้จักกันว่า SAFE T CUT นะครับตัวตู้เนี่ยเป็นของแบรนด์ของ HACO ส่วนเจ้าตัว Safety Cut นะครับเป็นของแบรนด์ CT ชื่อว่า SPD-R นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม รูปที่เห็นนะครับทางแฟนเพจส่งมาให้ผม2รูปนะเป็นรูปด้านบนนะครับรูปนี้นะครับแล้วก็รูปด้านล่างเป็นรูปนี้ นะครับ ซึ่งรูปด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าตัวด้านซ้ายมือนะครับเป็น Safety Cut เป็นของแบรนด์ CT นะแล้วก็ตัวตู้ Consumer เนี่ยเป็นของแบรนด์ HACO นะครับ จริงๆส่วนนี้เราต้องแบ่งออกเป็น3โซนหลักๆก่อนนะครับก็คือโซน Safety Cut นะครับโซนนี้นะครับ แล้วก็โซนของเจ้าตัว breaker ธรรมดานะครับเป็นโซนนี้นะครับ แล้วก็โซนที่3นะครับเป็นของ breaker RCBO กันดูดของแบรนด์ HACO เขานะครับ เป็นส่วนเป็นอันนี้โซนที่1นะอันนี้โซนที่2แล้วก็อันนี้โซนที่3นะครับผม ซึ่งโซนที่3เนี่ยวันนี้เราก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเขาต่อไว้แล้วเราไม่ได้ไปแตะต้องมันนะครับเราจะมาพูดกันแค่2โซนนี้นะครับโอเคอันนี้ผมขอลบไปก่อนนะครับต่อไปนะครับก็มาดูไดอะแกรมครับที่ทางแฟนเพจส่งมาให้นะครับครับซึ่งไดอะแกรมที่ทางแฟนเพจส่งมาให้นะครับทางแฟนเพจเองเนี่ยก็ได้เขียนไดอะแกรมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเราก็จะได้รู้ว่าตู้เดิมเนี่ยต่ออยู่ยังไงนะครับผมขอดูที่โซนแรกก่อนนะครับผม เป็นโซนของมิเตอร์นะครับโซนนี้ที่เขาเขียนว่ามิเตอร์นะครับ ก็ สายเนี่ยตรงนี้นะครับน่าจะเป็นสาย neutral นะครับตรงนี้เป็นสายลาย ก็น่าจะ neutral มาพักที่ bar ground เรียบร้อยนะครับ bar ground อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ลากจาก bar ground นะครับเข้าหา neutral main ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนสายลายนะครับตรงนี้นะครับตรงสายนี้ก็ลากเข้าหา main เช่นกันนะครับ โอเค อันนี้ผมขอลบไปก่อนนะ ครับ พอเราจบตรงนี้แล้วนะครับก็อยู่ที่ main แล้วครับตอนนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับให้สามารถต่อกับ Safety Cut ได้นะครับผมสอด Safety Cut ตัวนี้ได้นะครับ ก็ไปดูไดอะแกรมที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับซึ่งเป็นไดอะแกรมที่ส่งให้ทางแฟนเพจเอาไปต่อนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม ซึ่งไดอะแกรมตัวนี้นะครับผมก็ให้เจ้าตัว main breaker ตรงนี้นะครับเป็นตัว main หลักซึ่งทางแฟนเพจเองก็อยากให้มันเป็นตัว main ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นบี busbar อยู่นะครับให้ตัดออกได้เลยนะครับผม เพราะว่าเราจะไม่ใช้บี busbar มาเชื่อมกับ main แล้วนะครับ พอเราเอาเข้า safety cut เรียบร้อยนะครับต้องเข้าข้างบนเท่านั้นนะครับแล้วก็ เข้าข้างบนเสร็จนะครับก็ออกจากข้างล่างนะครับผมสายลายนะครับก็จะมาเข้าลูกย่อยตรงนี้นะครับผมส่วนสาย neutral ก็จะเข้า bar neutral ตรงนี้นั่นเองนะครับที่เหลือก็ลากไปใช้งานได้เลยนะครับผมก็ลากจากสายลายจากลูกย่อยตรงนี้นะครับแล้วก็สาย neutral ตรงนี้ไปเข้าปลั๊กไฟได้เลยนะครับผมนี่คือไดอะแกรมที่ผมเขียนไปให้ทางแฟนเพจนะครับซึ่งทางแฟนเพจก็ได้ต่อตามไดอะแกรมนะครับตามนี้เลยนะครับแต่ครับมีข้อสังเกตอยู่ว่านะครับ สังเกตไหมครับว่า ทางแฟนเพจเองเนี่ยครับผม เอาเจ้าตัวสายที่ออกจากเมนตรงนี้นะครับ ดันเอาไปเข้าข้างล่างครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับทางแฟนเพจเขาก็เลยถามผมว่าทำไมไอ้เจ้าตัว safety cut เนี่ยมันถึง ตัดไม่ยอมหยุดนะครับผม ก็เลยหาสาเหตุกันยังไม่เจอนะครับจนมาดูที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าทางแฟนเพจเองเนี่ยเอาสายไปเข้าด้านล่างนะครับซึ่งตัว safety cut ตัวเนี้ย ต้องเอาสายนะครับสายเนี่ย สายตรงที่ออกจากเมนตรงนี้นะครับไปเข้าด้านบนเท่านั้นนะครับแล้วก็ออกจากด้านล่างเท่านั้นนะครับ ทางแฟนเพจผมนะครับก็เลย แก้นะครับให้มันเป็นถูกต้องตามที่ผมบอกปัญหาก็หายไปนะครับนั่นก็คือออกจากเมน breaker ตรงนี้นะครับผมออกมานะครับแล้วก็สังเกตว่าตรงเส้นนี้นะครับก็ไปเข้าด้านบนนะครับของเจ้าตัว Safety Cut เรียบร้อยนะครับเจ้าตัวเครื่องตัดไฟนะออกจากเครื่องตัดไฟตรงนี้นะครับก็มาเข้าลูกย่อยนะครับตรงนี้เป็นสายลายตรงนี้เป็นสาย neutral นะแล้วก็มีสายกาวนะครับอยู่ด้านล่างปัญหาที่เจ้าตัว Safety Cut ตัดบ่อยก็หายไปนะครับใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมตอนนี้ก็ใช้งานจนถึงปัจจุบันนี้อยู่นะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับผมเนี่ย ไม่ได้ไปยุ่งกับเจ้าตัวกันดูดของทาง HACO ตัวนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เขาต่อแยกจากด้านใต้เมนตรงนี้สังเกตไหมครับลากเข้ามาหาตรงนี้ซึ่งเจ้าตัวคันดูดเนี่ยมันก็ทำงาน แยกของมันไปเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าตัวเมนนี้เลยตัวเมนนี้ก็มีหน้าที่จ่ายไฟให้เจ้าตัว safety cut นะครับตัวนี้แล้วก็ตัว safety cut เนี่ยก็จะมาจ่ายให้ไฟให้ลูกย่อยนะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ตัวไดอะแกรมก็เดี๋ยวในคลิปก็ ลองกดพอดดูได้นะครับวันนี้ก็น่าจะมีแค่เคสเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากได้ safety cut มาต่อกับตู้นะครับซึ่งตู้รุ่นนี้เป็นของ HACO แล้วก็ตัวเครื่องตัดไฟ Safety Cut เนี่ยเป็นของแบรนด์ CT รุ่น STDR นะครับแล้วก็ STDR นะครับมันมีกันฟ้าผ่าในตัวด้วยทางแฟนเพจเขาก็เลยอยากเอามาติดกับตู้ซึ่งในตัวตู้เนี่ยไม่ได้มีการฟ้าผ่านั่นเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ